นะคะ
คุณวีรพงษ์ช่วยชูนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีนายกสมาคมท่องเที่ยวคุณรัชพรภูลสวัสดิ์เนี่ย ก็มาพูดถึงแผนการที่เตรียมไว้รวมถึงการจะเปิดพื้นที่ที่เรียกว่าสมุยวัคซีนฟรีโซน
วัคซีนกรีนโซนใช่
ครับ
ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงครับ
เปิดโอกาสให้กับสถานประกอบการในการกำกับดูแลและก็การ บริการให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าสถานประกอบการหลายที่ที่เป็นร้านอาหารเนี่ย จะมีข้อแม้ในการจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อยู่นะครับ แต่ในส่วนของรูปแบบที่จะแก้ปัญหานี้ให้สถานประกอบการเหล่านี้ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของสมุยเหมือนกัน แล้วก็เป็นหลายที่ในประเทศไทยนะครับทำอย่างไรให้ผู้ประกอบการเหล่านี้สามารถยืนอยู่ได้ในสภาวะการท่องเที่ยวที่มีเชื้อในพื้นที่นะครับ แล้วก็ได้มีการคิดรูปแบบต่างๆ รวมทั้งข้อมูลจากกรมควบคุมโรคและก็ทางทท.เองที่ได้คิดแนวคิดทำ Blue Zone แล้วทางรัฐบาลเองก็ได้ออกเรื่อง Smart Console มาไอตัว Smart Console เนี่ยเราก็แบ่งเป็น 3 ส่วนที่จะให้ผู้ประกอบการเดินไปได้ เนื่องจาก ถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะมีปัญหาด้านเศรษฐกิจนะ
ครับวันนี้นะครับวันนี้เองก็มีการเปิดแคมเปญนะครับสมุยวัคซีนกรีนโซนนะครับแล้วก็ได้เชิญทางกงสุลกิตติมศักดิ์รัสเซียมาด้วยนะครับเพื่อกระจายข่าวนะครับว่าเกาะสมุยเองนะครับได้มีบรรยากาศที่ผ่อนคลายขึ้นจากมาตรการนี้นะครับก็สถานประกอบการต่างๆนะครับก็จะสามารถ ผ่อนคลายลงนะครับรวมไปถึงมาตรการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับซึ่ง ในวัคซีนกรีนโซนนี้เองนะครับก็จะมีกฎระเบียบที่ทางอำเภอได้กำหนดขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยเราจะนำมาต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นระบบ Sandbox นะครับเป็นสมุย Plus Sandbox ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับซึ่งกำลังจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามานะครับอันนี้เองทางเกาะสมุยเองก็นะครับก็ต้องเตรียมตัวนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวและเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยขับเคลื่อนไปได้ครับ สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยนะครับและทาง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับรวมถึงทางอบจ.นะครับได้ร่วมกันนะครับได้พูดคุยกันแล้วว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับทางเราจะร่วมมือกับทางรัฐบาลรัสเซียนะครับและเอกชนนะครับเราจะบินไปเพื่อจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อดึงนักท่องเที่ยวเพื่อบินตรงมาลงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและเข้ามานะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ นักท่องเที่ยวจีนนี้จาก ท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับยังยืนยันว่าจะไม่มีการเดินทางของนักท่องเที่ยวจีนคาดว่าอาจจะเป็นกลางปีหน้านะครับ
ครับ อันนั้นก็เป็นเสียงคนสุดท้ายนี่ก็เป็นเสียงนายกสมาคมท่องเที่ยวคุณรัชพรเนาะคุณสวัสดิ์เนาะ
ค่ะ
ซึ่งตัวเลขท่องเที่ยวที่สมุยตอนนี้ก็อยู่ที่ 775 คนนะครับ ใน 775 นี่เจอติดเชื้อนี่คนเดียว 775 ได้คิดว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับก็เอา 60,000 เนี่ยครับ ไปคูณ 775 สมุยนี่เขาก็ไปของเขาเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วก็ที่ฟังนายก ท่องเที่ยวเนี่ยบอกว่าจะเปิดลุกเนี่ยครับจะไป รัสเซียเลยเพราะว่าคนรัสเซียนี่ มาสมุยมาก แต่ว่าที่ชอบมาที่สุดนั้นนุ่นรู้ไหมที่ไหน
ที่ไหน
พัทยา
เอาเหรอ
เนี่ยโอ้โหรัสเซียที่ตึมเลยครับ
อ๋อเป็นที่นิยม
แล้วก็เห็นว่าวันที่1เนี่ยเขาจะเปิดหัวหินใช่ไหม เปิดหัวหินประจวบแล้วก็มีชลบุรี
ค่ะแล้วก็ ชะอำ
ชะอำแล้วก็พัทยาพื้นที่ท่องเที่ยวเข้าใจว่าจะมีเชียงใหม่ด้วยนะครับ
เชียงใหม่บางอำเภอค่ะ
แต่ว่ากรุงเทพ ใช่แต่ว่ากรุงเทพยังไม่ได้ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของโครงการเปิดประเทศที่รัฐบาลก็ต้องทำครับเพราะว่าเราต้องอยู่กับโควิดครับ จะไปรอให้โควิดซาแล้วค่อยเปิดเนี่ยผมว่าไม่ได้ มันต้องเปิดแล้วในสถานการณ์อย่างนี้ก็มีการเร่งระดมฉีดวัคซีนให้ได้ 70% นะครับในพื้นที่ที่จะมีการเปิดให้การท่องเที่ยวเข้ามาครับ
ค่ะ